ตั้งศักราชกำเนิดลงคือพ.ศ.เกิด
ค่ะ
นับแต่เมษถึงลัคน์
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างลัคน์อยู่กันก็เมษาพฤษภามกราคมสิงหา6ใช่ไหม
ค่ะ บอกแล้วบวกบวกบวก
บวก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 เข้าศักราชกำเนิดแล้วเอา7หาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเศษสมประเคราะห์2 4 5 6 ทายว่ามาแต่สวรรค์
หก ค่ะ
ถ้าเศษบาปประเคราะห์0 1 3ทายว่ามาแต่นรก
มาแต่นรกค่ะ
และมีว่าจะรู้ว่าเมื่อไปแล้วจะ เมื่อไปเล่า
เมื่อไปเล่าหมายถึง
จะตายต่อไปอีก
ค่ะ
ให้ตั้งศักราชกำเนิดลงพ.ศ.เกิดนับแต่เมษไปหาลัคน์แล้วก็ลบออก6
กำเนิดลง ลบ ค่ะ
หมายถึงว่าลบออกนะ
ค่ะ
เอา7หาร ปีเศษ5ทายว่าไปสวรรค์ เศษ 2 4 6เป็นมนุษย์อีก
อ๋อ เป็นมนุษย์อีกเล่า
ปีเศษ0 1 3ไปนรกแหละ
สาธุโอ้ยกราบขอบพระคุณกับคุณพี่กราบขอบพระคุณสายตำรา
ลองดูลองดู
ค่ะคุณพี่ขา กราบขอบพระคุณโอ้ยสาขึ้นไปแล้วลงมาหาลูกศิษย์อีกดูดิ โบราณ เพราะว่าชินโรสชินโรสเอา